สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักสัมพันธ์ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซีและพาราโคนะคะที่ในคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ธาตุแท้หรือว่านิสัยของคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยนะจริงๆแล้วเขานิสัยอย่างไรธาตุแท้เขาเป็นอย่างไรนะคะ จะดูพลังงานลบๆนิดนึงนะเอาเป็นว่า นิสัยของเขาความคิดของเขาความรู้สึกของเขา นะคะเขาเป็นคนนิสัยอย่างไรมีไพ่หมายเลือกสี่กองนะคะกองแรกเป็นน้อยสีฟ้ากองที่สองหนูน้อยปิกาจูสีเหลืองกองที่สามนะหนูน้อยสีชมพูกองที่สี่นะคะ กระรอกน้อยสีม่วงส่งผ่านพลังงานของคุณนะนึกถึงใบหน้าของคนที่คุณอยากจะรู้นิสัยของเขาธาตุแท้ของเขาว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนอย่างไรนิสัยอย่างไรนะคะกองที่หนึ่ง มาดูก่อนว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเป็นอะไรกับคุณนะคะ คุณกับเขามีความสัมพันธ์อะไรกัน คนที่คุณถามถึง เอ่ยชื่อของเขาก่อนที่จะเลือกกองไพ่เนาะ คนคนนี้ที่คุณถามถึงน่ะ เขาเป็นอะไรกับคุณนะคะ The World นะคะ เป็นบุคคลทั่วไป นะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนรู้จักที่อาจจะเหมือน มีความรู้สึกไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะห้าเหรียญตรงนี้น่าที่จะไม่ชอบขี้หน้ากัน เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนก็ได้เป็น คนอื่นคนทั่วไปก็ได้ นะคะที่มันเหมือนกับว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ย เหมือนรู้สึกคอมเมนต์กันอยู่ดีๆก็ไม่ชอบกันหรือว่าไม่ชอบที่จะพูดดีต่อกันด้วยนะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะ มีเรื่องที่มันเหมือนกับว่าเออพูดผิดหูกันพูดผิดคอกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับขอความช่วยเหลือ นะคะแต่ว่าคือ อาจจะถูกปฏิเสธก็ได้เช่นกันนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ย หกเดือนตรงนี้น่าจะมีในเรื่องของความช่วยเหลืออะไรบางอย่างหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะที่เหมือนกับว่าคนคนนี้ ปฏิเสธ นะการขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าคุณ นะคะให้ความช่วยเหลือเขา แต่เขาไม่รับก็ได้เช่นกันนะคะคือเขา ไม่อยากจะอยู่ใกล้คุณอะไรแบบนี้ไม่อยากจะคุยดีกับคุณหรือว่าเหมือนกับพออยู่ใกล้กันเนี่ยนะรู้สึกไม่ชอบกันรู้สึก มันมีพลังงานลบๆอะไรบางอย่างนะคะออกจากตัวเขาก็ได้คุณคุณอาจจะสัมผัสได้ในบางคนท่านเนาะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานคนรู้จักคนใกล้ตัว คนที่ใช้ชีวิต คลุกคลีนะคะทำงานร่วมกันเรียนด้วยกัน นะคะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะเป็นเพื่อนร่วมบริษัทนะคะแล้วก็ต้องมาทำงานช่วยเหลือกันนะแต่เขาไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าไม่ชอบให้คุณช่วยเหลือก็ได้เช่นกัน ดูซิว่าคนคนนี้ธาตุแท้ของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นอย่างไรค่ะ คุณอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้ใช่ไหม สี่ดาบเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาชอบที่จะเก็บความรู้สึกความทุกข์ นะความไม่สบายใจความเครียดไว้ที่ตัวเขา นะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เรื่องราวที่เขาทุกข์ที่เขาเครียดเนี่ย คือเขาไม่อยากจะเล่าให้ใครฟัง นะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาประมาณเนี่ย แล้วคนคนนี้ก็น่าที่จะ เหมือน ชอบทำสีหน้าอมทุกข์ด้วย นะคะเขาอาจจะมีปัญหาที่เขาบอกใครไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครมา สงสารเขาเนี่ยเขาเป็น The Emperor อะนะเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ที่เขาไม่ชอบให้ใครมาสงสารเขา นะคะมาประมาณที่แบบว่าถ้าไปสงสารเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกอ่อนแอ ทำทำให้เขารู้สึกไม่เก่ง นะประมาณเนี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าถ้าคุณจะไปช่วยเหลือเขา คุณไปแนะนำเขาเขาไม่ชอบ นะคะเขาชอบที่จะทำเอง นะแล้วก็ไม่อยากให้ใครไปสงสารเขาด้วยนะแต่เขาชอบทำสีหน้าอมทุกข์อะนะคะไม่ค่อยที่จะยิ้ม นะคะก็ไม่ต้องเข้าใกล้เขา นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขามาขอความช่วยเหลือแล้วค่อยช่วยเขาไปนะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปช่วยเหลือเขาถ้าไม่จำเป็นนะถ้าเขาไม่ขอร้องไม่ต้องไปเลยไม่ต้องเข้าใกล้ไม่ต้องให้คำแนะนำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเขาน่าที่จะเหมือนกับ พยายามที่จะคิดเองทำเอง นะคะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่า อันไหนเขาควรที่จะพูดอันไหนที่ควรที่จะแสดงออกให้คนอื่นเห็นอันไหนที่จะเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาก็รู้แหละนะแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นกองนี้นะคะไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาไม่ต้องไปสนใจเขาเพราะว่าเขาจะดูแลตัวเขาเองนะคะแม้เขาจะมีความทุกข์มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่เล่าให้คนอื่นฟังฉะนั้นเราก็อย่าไปยุ่งนะคะธาตุแท้ของคนคนนี้คือไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะคะเข้าใจไหม ไม่ต้องมายุ่งเรื่องราวของฉันนะฉันดูแลตัวเองได้ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีของคนคนนี้ แล้วก็คุณด้วยวีโก้ราศีกันย์ชาวธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟสกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ หก แปด สิบสาม แล้วก็ยี่สิบห้านะคะก็รู้แล้วก็ นะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขามาขอความช่วยเหลือเราค่อยช่วยเหลือเขาไปแล้วกัน สวัสดีค่ะกองที่สอง นะคะนึกถึงใบหน้าของเขาเขาคนนั้นธาตุแท้ของเขานิสัยของเขาเขาเป็นอย่างไรจริงๆแล้วนะคะคนที่คุณอยากจะรู้นิสัยของเขานะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อย เขาเป็นอะไรกับคุณนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเป็นอะไรกับคุณ เขาเป็นอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองค่ะ ส่ง เอ่อ ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe และแชร์ เขาเป็นอะไรกับคุณสี่ดาบ เขานิ่ง เขาเงียบ เขาเฉย เขาไม่คุยกับคุณนะคะ เขาเหมือนไม่สนใจคุณอะ กองนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณกับเขาอยู่ไกลกันเหลือเกิน ความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นไปไม่ได้ คนที่คุณถามถึงเนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่าที่จะมีตัวเลือก มีคนคบ มีคนคุยเยอะ มีความสัมพันธ์อื่นๆเยอะแยะมากมาย หรือว่าคุณก็อาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข คุณคงไม่ต้องการแฟนมั้ง คุณคงไม่ต้องการเขามั้ง อารมณ์เนี้ยนะคะ กองนี้น่าจะถามถึงแฟน ถามถึงคนรัก ถามถึงคนที่อยู่ไกลมากๆนะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้คุยกับคุณแล้วนะ ไม่ได้มีการติดต่ออะไรแล้วนะ แต่มันมีความรู้สึกที่แบบ คุณอาจจะคอยที่จะรอข้อความจากเขาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนตัวเขาอะเหมือนอยู่ดีกินดีมีความสุขอะนะ ไม่สนใจใยดีคุณเลยนะ แต่ส่วนตัวคุณคือรอข้อความจากเขา รอการติดต่อจากเขาก็ได้เช่นกันนะคะ น่าจะมาถามถึงคนที่คิดถึงคนรักนะกองนี้ เรามาดูซิว่าธาตุแท้หรือว่านิสัยของคนที่คุณถามถึง กองที่สอง เขามีนิสัยอย่างไร ธาตุแท้เขาเป็นอย่างไร เขาเป็นคนอย่างไรนะคะ นิสัยที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไร สิบคทา เขาทำงานหนักมากๆ เขาเป็นคนที่รอบคอบละเอียด วางแผนชีวิต การเงินการงานเป็นอย่างดี เขาเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีความรักหรือว่าเคยผิดหวังเคยอกหักนะ เคยเสียใจเรื่องความรัก เคยเสียใจเรื่องเพื่อนร่วมงาน เคยตกงาน เคยเปลี่ยนงาน เคยย้ายย้ายงานบ่อยนะคะ แล้วก็ทำงานหนักด้วย ทำงานหลายอย่างนะคะ เขามีภาระมากมายที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เขาเป็นคนที่เหมือนกับเหนื่อยเพราะว่าครอบครัว มีความรับผิดชอบเพื่อครอบครัว เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด เขาอาจจะมีพ่อมีแม่นะคะ มีภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะ ต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ต้องนะคะหาเงินซื้อบ้านสร้างบ้านนะ ต้องดูแลลูกดูแลคนในครอบครัว มีภาระเยอะแยะมากมาย แต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความทุกข์ให้คนอื่นได้เห็นได้นะคะ เป็นคนที่อมทุกข์ เป็นคนที่มีความทุกข์เก็บความทุกข์ไว้ในใจ แต่แสดงออกว่าตัวเองมีความสุขนะ แสดงออกว่าตัวเองร่ำรวยมั่งคั่ง แสดงออกว่าตัวเองมีกินมีใช้นะ สบายนะคะ ประมาณเนี้ย นะแต่ว่าเป็นคนจิตใจดี นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเขาเนี่ยคือเหมือนเป็นคนไม่มีความทุกข์เลยเนาะเป็นคนมีกระตังใช้ตลอดเลยนะคะเป็นคนไม่ว่างเลยนะมีงานเยอะนะคงจะไม่สนใจเรื่องความรักหรอกจริงๆแล้วเขาก็อยาก มีใครสักคนหนึ่งมาดูแลเขาเหมือนกันนะนะถ้าแบบมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเขาก็อาจจะเปิดใจ นะคะมีความรักกับใครสักคนหนึ่งแต่เผอิญว่า นะเขายังหาคนที่แบบจริงใจกับเขาไม่มี มาหาหาคนที่จะช่วยแบ่งเบาภาระ ไม่มี นะคะ ก็เลยเหมือนกับ ตัวคนคนนี้น่าที่จะเป็นคนที่ มีภาระนะในเรื่องของความรับผิดชอบนะการวางแผนชีวิตการเงิน นะคะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ นะเป็นคนที่เหมือนกับไม่มีความสุขหรอกจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นเขามีความสุขคุณเห็นเขามีเงินคุณเห็นเขาเหมือนโพสต์ความสุขอย่างจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขเขาเหนื่อยมากอะนะคะเขาทำงานหนักมาก เพื่อความมั่นคงให้กับคนในครอบครัวลูกของเขาก็ได้นะคะกองนี้มาถามถึงใคร เนาะมาถามถึงคนที่รู้จักเหรอจะไปช่วยเขาแบ่งเบาภาระใช่ไหม นะคะเรามาดูลัคนาราศีคุณและเขาหน่อย ลัคนาราศีของคุณและเขา แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำแอร์ธาตุลมมิถุนกุมนะคะ วีโก้ราศีกันย์ชาวธาตุดินแล้วก็ซัตเตอร์คนที่เกิดในวันเสาร์วันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สี่ หก สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้า ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ สวัสดีค่ะกองที่สามกดข้อพิจารณาว่าธาตุแท้ของคนที่คุณมาถามถึงนิสัยของเขาที่แท้จริง นิสัยเขาเป็นอย่างไรธาตุแท้เขาเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณและเขาเกี่ยวข้องอะไรกันนะกับคนที่คุณมาถามถึงเนาะ คุณและเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะคะ คนคนนี้คุณและเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกันเอ่ย สี่เหรียญ เป็นคนรักกันใช่ไหม นะคะ คุณมาถามถึงคนที่แบบคุณหึงคุณหวงอะนะคะคุณอยาก เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาอยากเป็นคนในครอบครัวของเขาอยากเป็นแฟนเขาหรือว่าคนคนนี้เคยเป็นแฟนคุณ เคยเป็นคนที่ คุณรักมากๆนะเคยเป็นภรรยาเป็นสามีเคยเป็นคนที่คุณอยากจะได้เขามาเป็นแฟนหรือว่าเขาคนนี้เคยรักเคยชอบคุณแล้วเขาก็ ไม่ชอบคุณแหละนะคะก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเหตุปัจจัยที่ เออตัวคุณตัวเขาอาจจะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดนะคะความรักเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะมาถามถึงคนไกลความสัมพันธ์ไกลๆคนที่เคยเป็นเพื่อนกันคนที่เคยเป็นคนรู้จักในวัยเด็ก นะหรือว่าคนที่เคยคุยกันแล้วมีความสุขมากๆนะคะเคยจีบกันเนี่ยนะเคยเหมือนกับว่าคิดอยากจะสานสัมพันธ์กันแบบเป็นแฟนก็ได้เช่นกันแต่ตอนนี้ เขาและคุณน่าที่จะ ไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้สานสัมพันธ์กันแล้วนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกคิดถึงเขารู้สึกเสียดายเขาณครั้งหนึ่งคุณเคยรู้สึกดีๆกับเขาก็ได้เช่นกันนะคะมาดูซิ ว่าคนที่คุณถามถึงอ่ะจริงๆแล้วนิสัยเขาเป็นอย่างไรเขาหายไปไหน นะคะ ทำไมไม่ได้คุยกัน The Tower นะความสัมพันธ์อาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากัน นะคะผิดใจกัน เพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของ คุณเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แล้ว เขาหรือว่าคุณเนี่ย จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เป็นคนที่ support นะคะดูแล ให้ทุกอย่าง นะคะแต่ไม่เคยได้รับจากเขาเลยก็ได้ หรือว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนส่งข้อความมาหาคุยคุยเยอะคุยมากๆนะเป็นห่วงเป็นใยฉันอยากฉันชอบเธอประมาณเนี้ยนะแต่คุณปฏิเสธเขาก็ได้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เลยมีการที่แบบ ล่าถอยนะไปดีกว่าอารมณ์เนี้ยนะคะ ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าฉันรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าฉันทุ่มเท นะฉันส่งข้อความคนเดียวเหมือนฉันคุยคนเดียวเลยเหมือนฉันคาดหวังคนเดียวหรือว่านะฉันเปย์คนเดียวฉันให้คนเดียวฉันควักกระเป๋าคนเดียว นะคะคืออยู่ด้วยกันแทนที่จะแฟร์ๆนะคะ เออแบ่งเบาภาระกันช่วยเหลือกันแต่ก็ไม่ช่วยอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้เขาไปแหละนะเขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบเขารู้สึกว่าเขาไม่มีโอกาส นะที่จะเหมือนกับว่า ได้รับความรักที่ดีๆจากคุณก็ได้ นะคะเหมือนเขาเสียเปรียบเลยเขาก็เลยไปอ่ะนะคะ ธาตุแท้ของเขา นิสัยของเขาที่แท้จริงของเขานะคะ The World เขาก็เป็นคนดีนะคะพูดดีนะเป็นชาวต่างชาติคนต่างไกลเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีมีความขยันขันแข็งมีความ มีความที่แบบจิตใจดีมีเมตตานะเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าจะ support ดูแล นะคะ เขาจะให้เขาจะทำกับคนที่เขารู้สึกว่า คนคนนั้น ให้เขามาเยอะพอสมควรอะนะคะ คือให้โดยที่ไม่บ่นไม่ปริปากใดๆ ให้โดยที่เหมือนกับว่าไม่ลำเลิกบุญคุณใดๆนะคะ ให้โดยที่แบบ เหมือนเป็นคุณแม่ของเขาเลยอะนะคะ คือเขาขาดเขาเป็นเหมือนคนที่แบบขาดความอบอุ่น แต่ถ้าเขาได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่งนะประมาณที่แบบว่าอ่อนโยนนะไม่คาดหวังอะไรจากเขา ให้เขาตลอดเวลาเขาถึงที่ถึงจะ มีการตอบแทน กลับมานะแต่สิ่งที่คุณให้อาจจะเป็นเพียงแค่น้อยนิด หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะก็เลยทำให้คนคนนี้ มีความรู้สึกเหมือน ยังไม่พร้อมที่จะให้คุณแค่นั้นเอง อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ ที่ยังไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรพิเศษกับคุณมากนัก นะคะหรือว่าไม่พร้อมที่จะเสียสละ นะคะ รู้สึกว่ามันมันยังเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาน้อยนิด ในการสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้ ก็เลยรู้สึกเออ คุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเร็วจนเกินไปก็ได้ นะคะ ก็เลยทำให้ คุณและเขาไม่ได้สานสัมพันธ์กันไปตลอดอะนะคะ คือแบบมีความงอน มีความโกรธ มีความน้อยใจเร็วเกินไป นะคะ คือเขากำลังรู้สึกแล้ว เขากำลังจะเริ่มอินกับคุณแล้วนะ แต่คุณก็ดันหยุด นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันมันหยุดชะงักไป นะคะ เหมือนเขากำลังจะกลับมาเปย์คุณเลยอะ คนคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่แบบ ชอบตอบแทนบุญคุณคน นะ แต่จะตอบแทนบุญคุณคนที่แบบว่า เหมือนให้เขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆอะนะคะ เป็นลูกที่ดี <laughs> นะ เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ลัคนาราศีคุณและเขา เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร มาราศีเมษราศีพิจิก อคอเรียราศีกุมจันทลมซัสซิเรียราศีธนูชาตไฟวันที่เกิดคุณราคาเป็นวันที่เก้า สิบเอ็ด สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ ฉะนั้นกองนี้ถ้าหากเขาเคย นะคะ เคยส่งข้อความหาคุณรัวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็หยุดส่งข้อความไป กองที่สามเนี่ยก็ต้องส่งข้อความไปหาเขาแล้วแหละนะ ไปง้อไปขอคืนดีเขา นะคะ เออทำให้เขางอนเร็วอะนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่า ไม่ตอบไม่ว่างเนี่ยนะคะ แต่เขาเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสนใจจากคุณเขาก็เลยไปประมาณนี้ กองที่สี่นะคะ ธาตุแท้ของคนที่คุณถามถึง คุณกับเขาเป็นอะไรกันนะคะ นึกถึงชื่อของเขา เอ่ยชื่อของเขาก่อน ก่อนเลือกกองไพ่เนาะ คนคนนี้และคุณนะเป็นอะไรกัน เจ็ดถ้วย เป็นเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่คุณเคยจีบเคยสานสัมพันธ์ เคยรู้สึกดีด้วยนะคะเคยไปกินไปเที่ยวไปดื่มด้วยกัน หรือว่าเคยแชทคุยกันแล้วมันมีความสุข นะคะ หนึ่งในจำนวนที่คุณแบบเคยโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์จีบเขาเคยแอบมาจีบเขาด้วย นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีสถานะอะไรชัดเจน นะคะแต่คุณรู้สึกว่าตอนนี้ คนคนนี้ เขา มีการลดสถานะของคุณกับเขาแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักแล้วเขาก็ไปโฟกัสที่งาน ที่ชีวิตของเขาเอง นะส่วนตัวคุณก็มีความรู้สึกเฮ้ย ไม่รักฉันได้ไงอ่ะประมาณเนี้ยนะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเคยชอบคุณเคยสนใจคุณ นะคะ เคยเหมือนกับว่าอยากจะได้คุณมาเป็นแฟนมากๆแล้วพอเขาไม่สนใจคุณ เขาไปสนใจงานไปสนใจชีวิตของเขาไปพัฒนาชีวิตของเขานะคะ จนดูดีมีเสน่ห์จนสวยเลิศนะคะกว่าบรรดาสาวๆหนุ่มๆที่คุณไปจีบ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียดายใช่ไหมกองที่สี่นะคะมาดูกัน ว่าคนคนนี้นะที่คุณถามถึงผู้หญิงผู้ชายคนที่เขาเหมือนกับว่า อาจจะเขาเขาเขารู้นะคะว่าเขาเนี่ย มีคู่แข่ง หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เออคุณอาจจะเปิดใจคุยหลายคนเนี่ยเขาก็มารู้ทีหลังว่าคุณอะนะจีบจีบหลายคนคุยหลายคนแชทหลายคนเขาก็เลย นะไปโฟกัสที่ตัวเองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเพิ่มความสวยความหล่อให้ตัวเองไปพัฒนาตัวเองคนคนนี้นิสัยที่แท้จริงของเขาธาตุแท้ของเขาเป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นิสัยของเขาเป็นคนที่แบบจริงจัง นะคะหนักแน่นมั่นคง เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนที่มุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความพยายามนะคะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นคนที่ อาจจะ ไม่ชอบความรักความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้าไม่ชอบที่จะ ไปเป็นรักซ้อนของใครนะไม่ชอบที่จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะอยากจะได้ความชัดเจนได้ความจริงใจอยากจะเป็นรักเดียวของคุณ นะอยากจะมีความรักที่มันเหมือนกับว่า นะคบคนเดียวคุยคนเดียวสานสัมพันธ์คนเดียวแล้วก็แต่งงาน แล้วเขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนรู้ว่าคุณเนี่ยเปิดใจคุยหลายคนคบหลายคนแชทหลายคน เขาก็เลย มีการไปโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า นะคะไปรักตัวเองดีกว่าแล้วก็รอคนที่ใช่ของเขา นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกที่แบบเหมือนตัวเขาเนี่ยนะคะเห็นความเจ้าชู้ในตัวคุณนะคะคือเขาไม่ชอบอะ ถ้าฉันจะมา ประมาณที่แบบมาคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณประมาณเนี้ยนะในความรู้สึกของเขาอะฉันไปดีกว่านะคะเนี่ยหกดาบคือฉันไปดีกว่าไปรอคนที่ใช่ของฉันดีกว่าฉันไม่อยากอกหักฉันไม่อยากเสียใจฉันไม่อยากเสียเวลากับอะไรที่มันเหมือนกับว่ากับคนเจ้าชู้กับคนที่แบบไม่จริงจังไม่จริงใจ นะคะ ประมาณนี้เขามองว่าคุณแบบ เหมือนไม่มีความมั่นคง นะคะ หรือว่าไม่มีความที่แบบว่าเขาจะคาดหวังการแต่งงานกับคุณได้อะคนคนนี้คือแบบ ไปรอเนื้อคู่ของเขานะคะ หายไปเพื่อที่จะไปรอคนที่ใช่ของเขานั่นเอง นะคะ กองนี้น่าที่จะมีความที่แบบ เหมือนไม่จริงใจไม่เลือกใครสักคน นะคะ เออ ประมาณที่เขาว่าคุณเจ้าชู้อ่ะ คุณไม่เลือกใคร คุณไม่รักใคร คุณไม่สนใจใครนะ คุณให้เขาเป็น คนในความลับ เป็นคนในความสัมพันธ์ที่แบบเป็น third party อะไรเงี้ยนะคะ ไม่เลือกเขาเป็นแฟนสักทีเขาก็เลยไปแหละ ลัคนาราศีกุมและเขาไฟธาตุไฟเมษสิงห์หนู วีนัสราศีพฤษภราศีธาตุ ตุลนะ ตุล ตุลพฤษภ Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์นะ แล้วก็ Mercury คนที่เกิดในวันพุธชาวธนาวันที่เกิดคุณนะคะเป็นวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ